มา
อะไรของมันวะ
เยอะจัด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 เยอะมากๆขึ้น
กูแบ่งกูบ้างแบ่งกูบ้างมึงหนีเหี้ยดิ แบ่งกูบ้าง
พัดช่วยกูหน่อยพัดออกมาช่วยกูยิงหน่อย
น้ำแข็งอยู่ไอ้ควายดูดิ
มึงจะปิดทำไมอย่างนั้นมึงไม่ปิดตรงนี้ตรงกลางไปเลย
โคตรเก่งเลยแม่งก็แตกสี่ตัวดิมึงเก่งเกินไอ้เหี้ย แลนมาสี่ตัว
โอ้ย มึงไม่เข้าใจวิธีปิดน้ำแข็งตรงนี้หรอวะ
กูจะให้กูไปปีนยังไงควายไปดู replay กูดิโคตรแม่งวิ่งมาสี่ตัวปืนคนสี่ตัวกูโง่แม่งอยู่ระยะ1,000 เมตรก็หัวกูแตกดิไอ้ควาย
แม่งเอ้ยมึงไม่ฟังเลยมึงไม่ฟังเลยมึงจะโทษอย่างเดียวเลย
อะไรไปดูเล่นนี้ไอ้เหี้ยมันวิ่งมาอยู่มุมตรงเนี้ย
ถ้ามึงรู้นะมึงรู้ว่ามันวิ่งมาเยอะมึงไม่ต้องปิดก็ได้มึงก็รอยิงช่วยกู มึงเล่นปิดขังมึง
ถ้ากูปิดแล้วไงมึงก็บอกพัดมายิงเชือกกูดิพัดมึงมายิงเชือกกูดิอยู่อะไรไอ้เหี้ย
เอาก็กูไม่รู้ไงกูผิดป่ะกูผิดป่ะไม่รู้กูผิดสวย
ได้
มึงไม่ผิดกูไม่ว่าถ้ามึงมาว่ากูผิดไอ้ควายไอ้ควายมึงไม่ผิดกูไม่ว่าไอ้ควายเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
ผิดกูแค่สงสัย
มึงไม่มายิงเชือกกูไม่มายิงเชือกกูพัดมึงปิดน้ำแข็งน้ำเหี้ยอะไรแม่งพูดอย่างนี้เหรอกูผิดอ่ะ
เอาก็ใช่ไงมึงจะปิดทำไมเรา
กูปิดก่อนก็พูดไงกูบอกมันเยอะมันเยอะแล้วมึงอะยิงไม่ตายแล้วมึงก็บอกพัดมึงไม่ออกมายิงเพื่อนวะ
ไม่ตายดิเหี้ยแม่งมีสามตัวเหี้ยมึงยิงตายยังไง
ก็มึงยิงตายแล้วกูปิดน้ำแข็ง
มันหันมาทางกูไงมันหันมาทางกูไง
ที่เพิ่มเป็นสิ่งสำคัญ
มึงฟังกู
มันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่
มึงอย่าปิดมึงอย่าปิดรอบนี้มึงอย่าปิดรอบนี้มึงอย่าปิด
มึงฟังกูปิดแม่งไอ้เหี้ย
มึงอย่าปิดโอ้เดี๋ยวแม่งเลยว่า ไร้สาระ
ไม่มี
ผมขอนะ
เอาเลยเอาเลย
โอ้มึงอ่ะบ่ฟังกูสักคำว่ากูผิดตลอดไอ้เหี้ยกูปิดทิ้งนี่แหละ
ที่เพิ่มเป็นสิ่งสำคัญ
โอ้ดู
ทีมเวิร์ก
ไอ้อะ
เฮ้ยเต็มหน้าไปเลย
ไอ้มึงจะไปไหนวะ
เกมหมดละโจ
เฮ้ยมันออฟมันออฟมันออฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โตเอ็มแข่งกันนะไอ้เหี้ย
นี่ละดึงลูกผู้ชายไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่มันให้เกียรติไอ้ไซเฟอร์
เออเซเฟอร์มันให้เกียรติไม่ยิงไอ้เหี้ย
มันอาจจะจำสลับกับบักตีก็ว่า
ผมมีแบบแม่งคนทำแม่งลืม
มึงรอตรงนั้นเลย
คุยกูสาวแผ่นเนี่ยมึง
ไอ้ควาย